ครับก็ เมื่อกล่าวถึงห้องสมุดเทศบาลนครระยองนะครับก็ต้องย้อนไปในอดีตเลยนะครับว่า ในอดีตเนี่ยห้องสมุดเทศบาลนครระยองเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆบริเวณศาลเจ้าหลักเมืองของจังหวัดระยองซึ่งเป็น ห้องเล็กๆนะครับห้องเล็กๆมีคนนั่งได้ก็ไม่10 กว่าคนนะครับที่จะเข้าไป ใช้ห้องสมุดได้แล้วก็ถนนค่อนข้างจะคับแคบที่จอดรถก็น้อยนะครับการมาใช้บริการก็ยังไม่ ได้รับความนิยมเท่าที่ควร ภายหลัง เทศบาลเองก็ได้มี ดำริขึ้นมาว่าควรจะสร้างห้องสมุดขึ้น ในบริเวณสวนสาธารณะซึ่ง มีที่จอดรถเพียงพอแล้วก็ สถานที่ก็ค่อนข้างจะเหมาะสม ก็ได้สร้างเป็นอาคารขนาดใหญ่2ชั้นนะครับ ก็ มีหนังสือค่อนข้างจะเยอะ แรกๆก็มีผู้มาใช้บริการก็พอสมควรนะครับเนื่อง ที่มาใช้น้อยเพราะว่าร้อนนะครับทางเทศบาลเองก็เลยได้ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศเข้าไป ในทั้งสองชั้นเลย ก็ปรากฏว่า เริ่มมีนักเรียนแล้วก็ภาคประชาชนเนี่ย เข้ามาใช้บริการค่อนข้างจะมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันเนี่ย มีผู้มาใช้บริการค่อนข้างจะมากทีเดียวเลยนะครับ ในห้องสมุดของเราเนี่ย เรายังได้เสริมพวก เทคโนโลยีเข้าไปเช่นมีคอมพิวเตอร์นะครับให้เด็กนักเรียนได้มาค้นคว้ากัน มีฟรี Wi-Fi นะครับเพื่อ ประกอบการค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต นะครับนอกจากนี้ นะครับในห้องสมุดของเราเนี่ยก็ยังมีการ ส่งเสริมให้ผู้ที่มาใช้บริการในห้องสมุดเนี่ยรู้จักการคัดแยกขยะ นะครับเพื่อแก้ปัญหาลดโลกร้อน และตัวรอบๆอาคารห้องสมุดเราเองเนี่ย เราก็ได้ปลูกต้นไม้ ไว้รอบๆตัวอาคารแทบจะรอบตัวอาคารเลยก็ว่าได้นะครับทำให้ตัวอาคารเนี่ยค่อนข้างจะมีความร่มรื่น นะครับแล้วก็ทำให้เป็นการประหยัดพลังงานทำให้แอร์ ไม่ต้องทำงานหนักเนื่องจากว่าตัวอาคารมีร่มไม้ รอบๆตัวอาคาร บังแสงอาทิตย์ไว้ แม้แต่ทางเดินเข้าห้องน้ำ เราก็ใช้บล็อกแก้วนะครับผนังเราใช้บล็อกแก้ว เพื่อให้แสงแดดเนี่ยสาดส่องผ่านบล็อกแก้ว เป็นทางเดินเข้าห้องน้ำก็โดยไม่ต้อง เราก็ไม่ต้องเปิดไฟไม่ต้องใช้ไฟในบริเวณนั้นก็เป็นการประหยัดพลังงานอีกส่วนหนึ่งนะครับนี่คือ ห้องสมุด ซึ่งเรียกว่าเป็นห้องสมุดสีเขียวก็ว่าได้นะครับปัจจุบันนี้ ชั้นบน ก็ เป็นที่ออกกำลังกายเขาเรียกว่าในร่มมีเครื่องออกกำลังกายฟิตเนสอยู่จำนวนมากชิ้นทีเดียวก็ได้รับ ความนิยมจากผู้ที่มาออกกำลังกายไม่อยากจะไปเจอแดดแรงๆก็ขึ้นไปชั้นบน ไปออกกำลังกายด้วยการใช้เครื่องฟิตเนสกันนอกจากนี้ยังมีกลุ่ม ลีลาศก็มาใช้ห้องสมุดด้านบนนะครับ ทุกวันอังคารกับวันพฤหัสช่วงบ่ายๆก็จะมาซ้อมลีลาศกันเพื่อเป็นการออกกำลังกายแล้วก็ไป ทำกิจกรรมในเวลาที่ เทศบาลมีงานหรือ ภาคเอกชนมีงานก็จะเชิญกลุ่มเหล่านี้ไปร่วมกิจกรรมด้วยกันซึ่ง นอกจากจะห้องสมุดจะเป็นประโยชน์ต่อการค้นคว้าหาความรู้แล้วก็ยังเป็นที่ออกกำลังกายอีกด้วยนะครับนี่คือห้องสมุดของเทศบาล นครระยองซึ่งตั้งอยู่ที่สวนศรีเมืองสวนสาธารณะสวนศรีเมืองครับ
ห้องสมุดเน้นความเป็นเลิศด้านการบริการสารสนเทศที่ตอบสนองความต้องการของชุมชน โดยพัฒนาห้องสมุดให้เป็นห้องสมุดมีชีวิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่